เฮโล่
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับผม วันวันศุกร์ที่สิบเจ็ดนะฮะ มันได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ เป็นวันทวงแค้นนะครับ มันเข้ามาในเวลาตอนที่สี่นะครับ คือ กิจกรรมนี้นะครับ คือ คือบางคนที่เข้ามาเล่นใช่ไหม ก็อาจจะงงนะครับว่าดวงไฟวิญญาณหาจากไหนฮะ เวลาคุณเข้ามาเล่นครั้งแรกนะ มันจะมีสามช่องนะ ช่องบนสุด ซึ่งผมรับไปแล้วอะนะ อันนี้แล้วช่องบนสุดอะ มันก็จะมีให้ล็อกอินนะครับ รับ รับไปแล้วครับ สิบ สิบอัน พอรับเสร็จใช่ไหมครับ เราก็สามารถมารับตรงนี้ได้อีกครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกสาม นะ วันเดียวเท่านั้น ก็คือเราก็จะได้มาเบสไม้เบสบอลใหม่นะฮะ กับดวงไฟวิญญาณนะฮะ ซึ่งดวงไฟวิญญาณนี้เขาไม่ได้แจกงี้ครับ เขาจะเป็น เขาจะเป็นมาในส่วน ในส่วนโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดล่าวิญญาณนะฮะ โหมดความตายกำลังมาเยือนนะครับผม ก็เราก็ว่ากันนะครับ ว่าโหมดนี้จะมาตอนไหนครับ ก็จะมาประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไป วันที่ ยี่สิบห้า ใช้เราเก็บนะฮะ เก็บไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด โอเคครับ แล้วถามว่าดวงไฟวิญญาณเก็บแล้วได้อะไรครับ ก็มันก็จะให้เราเข้ามาใน เข้ามาในส่วนแท่นแลกเปลี่ยนวิญญาณนะฮะ เข้ามาในส่วนนี้ ซึ่งพอเข้าในส่วนนี้นะฮะ ก็สุ่มสั่งเวย สั่งเวยสิบอันหรือหนึ่งอันนะ โอเคครับ ในส่วนของรางวัลในการสั่งเวยนะครับ สั่งเวยสิบอันก็จะได้ของนี้สิบชิ้นนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะว่าท่านผู้ชมจะได้อะไร แต่ซึ่งท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นเช่าใช่ไหม คือมันไม่คุ้ม ไม่ใช่ครับ พอเราสุ่มจนดวงวิญญาณครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม สุ่ม สุ่มได้ ห้าสิบ ดวงวิญญาณก็จะได้สเก็ต หนึ่งร้อยดวงวิญญาณก็จะได้ประมาณ ได้ ได้ร่มชูชีพ แล้วก็เกณฑ์วิญญาณได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะได้เป็นบัตรคูปองไดมอนด์นะ พอเราทำสามส่วนนี้ครบแล้วใช่ไหม มันก็จะปลดล็อกอันนี้มาให้เราครับ เป็นเซตเดทพิงเกอร์นะฮะ เป็นเซตใหม่นะฮะ ส่วนในเซตของผู้หญิงผมก็ยังไม่ทราบนะว่าจะมายังไง จะสามารถรับยังไงฮะ ใน ใน ในส่วนกิจกรรมส่วนนี้นะครับ เราก็ยังจะได้กระเป๋าถาวรนะฮะ แล้วก็บัตรไดมอนด์นะ กระเป๋านี้ผมยังไม่แน่ใจว่ารับตรงไหนนะ แต่ที่แน่ใจคืออันเนี้ยเอาไว้วางหน้าล็อบบี้นะ สามารถ สามารถเนี่ย สามารถรับได้ตรงนี้ครับ แล้วกิจกรรม กิจกรรมนะครับ ผมว่าวันที่ ยี่สิบห้า ต้อง ต้องมีอะไรเพิ่มเข้ามาแน่นอนครับ ก็ผมได้ทำการสุ่มมาแล้วนะฮะสิบ สิบแปดครั้งเหรอ ผมสุ่มไปแค่สิบครั้งนะ แต่มันคือสิบแปด อ๋อช่างเถอะครับ และส่วนในมีดนะฮะ เราจะได้ในวันที่ยี่สิบห้าเหมือนกัน กิจกรรมมันก็ไม่มีอะไรมากฮะ แต่ก็เป็นของสายฟรีนะครับ ก็ ในส่วนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุก ใครที่เป็นสายฟรีก็ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคครับ ผมก็จะบอกว่า ในส่วนกิจกรรมที่ผมส่งไปล่าสุดนะ ก็จะเป็น ชิบะนะฮะ ชิบะผมสุ่มไปประมาณ สองรอบอะครับ สองรอบอะ สองร้อยห้าสิบสอง สองร้อยห้าสิบเพชรสองรอบนะฮะ ผมไปดูบางคนนะ บางคนเขาไม่รู้ไงว่า ไอ้ในส่วนเนี้ย มันเก็บแค่ยี่สิบห้าอันก็ได้ชิบะได้แล้ว บางคนแม่งเก็บห้าสิบอันเพื่อจะเอาเนี่ย คือยี่สิบห้าอันก็ได้แล้วครับ เอาง่ายๆรอบที่สองก็ได้แน่นอน โทเค็นยี่สิบห้าอันแลกได้แน่นอน โอเคครับ ก็ ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คลิปก็คงจะจบเพียงแต่เท่านี้แหละครับ สั้นเกินบางทีอะ เออ ผมจะบอกว่า ผมจะบอกว่า เซตนี้นะครับ ก็ต้องสังหารนะครับ เราถึงจะได้ มันก็เป็นชุดกะโหลกกะโหลกอะครับ สีฟ้า ก็ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันนะครับผม สำหรับสายฟรีโดยเฉพาะเลยครับ ผมก็ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไม่อยากให้ยาวเกิน ก็อันดับแรกฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนะครับ ถ้าเกิดมีข่าวสาร อะไรอัปเดตใหม่ๆ จะได้ดู จะได้รู้เป็นคนแรกนะครับ ผมจะพยายามอัพข่าวสารเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่ขี้เกียจนะฮะ ถ้าไม่ขี้เกียจอะ ก็ ถ้าเกิดช่องผมยอดซับถึงพันซับหรือหนึ่งร้อยซับก็อาจจะมีการแจกไดมอนด์นะฮะ ก็ในส่วนกิจกรรมนี้ก็ ผมว่าก็ดีนะครับ ได้เซตมา แต่ในผมยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีตลาดมืดมาไหม ส่วนคนดูใครที่รู้นะครับว่ามีมาหรือไม่มีมาก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม